สวัสดีครับครูโดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูโดก็เตรียมเฉลยนะฮะข้อสอบเก่านะครับ GCSE สำหรับ Exam Board Oxford AQA นะครับสำหรับเด็กๆที่ใช้ Exam Board Oxford AQA เนี่ยนะครับเรามาดูกันว่าเขาชอบออกข้อสอบเรื่องอะไรนะครับตามที่ครูโดจะเฉลยไว้ในคลิปต่อๆไปมาดูกันครับ มาดูข้อ 7 กันนะครับ โจทย์บอกว่า This figure show a person sliding down a zip wire นะครับ ก็โหนสลิงจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับ As the person slide down the zip wire, the change in the gravitational potential energy of the person is 1.47 kilojoule. The mass of the person is 60 kilogram and gravitational field strength is 9.8 Newton per kilogram นะครับ Calculate the change in the vertical height of a person. Change in vertical height ก็คือคล้ายๆกับ height นั่นแหละนะครับ เราใช้ equation change in GPE gravitational potential energy นะครับ เท่ากับ mass คูณ g คูณกับ change in height นะครับเขาบอกว่า GPE เปลี่ยนไป 1.47 กิโลจูล เด็กๆต้องเปลี่ยนให้เป็นจูลด้วยนะครับ โดยการเอา 1,000 ไปคูณนะครับ mass ใช้กิโลกรัมได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นกรัมนะครับ 60 G เป็น 9.8 นะครับ เท่ากับ change in height delta H นะครับ ย้ายข้างเอา delta H นะครับ ก็จะเป็น 1.47 คูณ 1,000 นะครับ ย้าย 60 กับ 9.8 ไปหารนะฮะ 60 คูณ 9.8 นะครับ จะได้ delta H มา 2.5 เมตรนะครับ เรียบร้อยนะข้อ 7.2 นะครับ As the person move down the zip wire, her increases in the kinetic energy is less than her decrease in gravitational potential energy. Explain why นะครับเขาคำถามก็คือตอนที่ person เนี่ยนะครับกำลัง slide down นะครับ move down ปรากฏว่า kinetic energy ที่เพิ่มขึ้นมันน้อยกว่า GPE ที่ลดลง มันไม่ match กันนะครับทำไมมันไม่เท่ากันประมาณนี้นะครับ สาเหตุที่ไม่เท่ากันเนี่ยเพราะว่าจะต้องมี energy บางส่วน loss นะครับ loss ไปไหน loss ไปเป็น heat ครับ เพราะว่าเวลาที่ตัว person คนนี้ move เนาะนะครับ มันจะมีการ rubbing กันนะครับ ระหว่างตัว zip line นะครับ กับตัว instrument นะครับ ที่จะรับกันไปเรื่อยๆ เกิดเป็น thermal energy นะครับ จากการ rubbing นะฮะโอเค สาเหตุที่ kinetic energy มันน้อยกว่า GPE เนาะนะครับ เพราะว่า GPE นะครับ some GPE some gravitational potential energy นะครับ is lost due to heat นะครับ by friction โอเคนะครับ มันทำให้ตัว GPE ทั้งหมดมันไม่ได้ transfer ไปเป็น KE มันมีแค่ GPE แค่บางส่วนนะครับ transfer ไปเป็น KE นะครับ ข้อต่อมานะครับ 7.3 Different people have different speed at the end of the zip wires. Explain why นะครับโอเค ทีนี้แต่ละคนนะครับ เมื่อไปถึงตรง the end of the zip wire เนี่ยนะครับ ก็จะมี speed ไม่เท่ากันนะครับ มันมีมาได้หลายสาเหตุ อย่างแรกก็คือ air resistance ของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะครับ มันยากนะที่ air resistance ของแต่ละคนจะเท่ากัน เพราะว่าคนแต่ละคนเนี่ยมี surface area ไม่เท่ากันนะครับนะ The air resistance นะครับ might not be the same because each person นะครับ has different surface area นะครับ แล้วก็ starting speed ของแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากันด้วยนะครับ ความ speed ตอนเริ่มต้นเนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน มันทำให้ speed ตอนสุดท้ายไม่เท่ากันด้วยนะครับ The starting speed might not be the same โอเคนะครับ เรียบร้อยอันนี้นะครับก็จะเป็นของข้อ 7 ทั้งหมดนะครับ